มดดำหลุดปากเรื่องเอ้ ชุติมาที่ไม่มีใครรู้หลังเคยมาหาหมอช้างเรื่องฟ้อง จากกรณีอดีตคู่รักต่างวัยอย่างนักแสดงวัยรุ่นฟร้องสุภกิจประสงค์และนักแสดงสาวเอ้ ชุติมานายนาที่จบรักกันไปพักใหญ่แต่ดูท่าว่าจะจบไม่สวยซะแล้วเพราะล่าสุดเอ้ ชุติมาพร้อมด้วยทนายวันลบได้มาออกรายการโหนกระแสเผชิญหน้าฟร้องสุภกิจและแม่วันแม่ของฟร้องพร้อมทนายความรัชพลสิริสาคร ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดการปะทะเดือดระหว่างอดีตแม่ยายและเอตลอดรายการฟร้องสุภกิจเล่าว่าตอนนั้นแนะนำให้เอซื้อบ้านซื้อรถแต่ฟร้องไม่เอาอยู่แล้วเพราะมีบ้านแล้วแต่ยินดีให้ใช้ชื่อได้ซึ่งเอต้องผ่อนบ้าน 20,000 ผ่อนรถ 20,000 แล้วก็ส่งเรียนหนังสือดูแลทุกๆอย่างในบ้านด้วยพอเลิกกันเอเอารถไปแล้วไม่ผ่อนต่อรวมถึงบ้านด้วยตอนแรกเอถามว่าจะเอายังไงเขาบอกไม่เอาทำให้ตนเสียเครดิตต้องมาใช้หนี้แทนเขาโดยตอนหนึ่งแม่ฟร้องยังหลุดปากกลางรายการว่าลูกชายกับเอเลิกกันเพราะเอหมดตัวและย้ำว่าไม่ขออโหสิกรรมไม่อยากเห็นหน้าและไม่อยากได้ยินชื่อเออีกล่าสุดมดดำคชาภาได้หลุดปากพูดในรายการข่าวใส่ไข่ครั้งเอ้ ชุติมาไปออกรายการที่มีตนและหมอช้างเป็นพิธีกรโดยมดดำเล่าว่าเอได้ขนรูปบ้านมาในรายการเพื่อให้หมอช้างเปลี่ยนฮวงจุ้ยให้เพื่อฟร้องสุภกิจจะได้กลับมาซึ่งมดดำบอกว่าต้องไปที่บ้านด้านเอบอกว่าเข้าบ้านไม่ได้ตอนนั้นมดดำก็ได้แต่หัวเราะเพราะไม่ได้คิดอะไรนอกจากนี้ยังให้หมอช้างดูดวงครั้งใหญ่ให้ด้วยพอตนคิดได้ก็ตกใจไม่นึกว่าจะโด่งดังขนาดนี้ในภายหลัง